มาค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะทุกคน เป็นเช้าวันเสาร์นะคะ เรายังไม่เจอแดดเลยนะคะวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝนตกปล่อยๆทั้งคืนนะคะทุกคน นี่ก็คือบรรยากาศหน้าบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจเช้านี้นะคะทุกคน เจ๊ปิ๋มไม่ได้ปิดร้านนะคะ เจ๊ปิ๋มให้พี่เป็นปื้มเฝ้าแทน เพราะว่าเราน่าจะใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ออกมาบ้านสวนช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ช่างกิจชวนเจ๊ปิ๋มไปดูผลงานช่างเมื่อวานนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงเย็นฝนตกและก็หนาวเราไม่ได้ออกมานะคะ ทุกคนฝากช่างเก็บงานนะคะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ยังตกปล่อยๆอยู่นะคะ ตอนที่เจ๊ปิ๋มถ่ายคลิปนี่แหละค่ะ ป๊าดอ่อนซอนบรรยากาศเลยค่ะ ที่สุดเลยนะคะ ทุกคน เห็นกังหันลมเจ๊ปิ๋มพัดแล้วนี่นะ บ่แม่นลมหนาวเด้อค่ะเด้อ เป็นลมที่แบบพัดแบบเย็นสบายหายใจโล่งนะคะ ทุกคน นานๆเสพบรรยากาศแบบนี้เจอบรรยากาศแบบนี้คือที่สุดเลยนะคะ โอ้ย ย้อนฝนและก็ย้อนอันลมเนาะค่ะเนาะ ซุ้มเจ๊ปิ๋มก็มีการเซนะคะ ทุกคน เดี๋ยวให้ช่างกิจมาซ่อมนะคะ ทุกคน อ่า ตรงนี้นะคะ ทุกคน เห็นหลอดไฟระยะเจ๊ปิ๋มบ่ค่ะ เอ่อ เราต่อเติมจากหลอดไฟระยะอันนี้นะคะ ทุกคน ต่อหลังคามาช่วงนี้นะคะ ทุกคนประมาณ สามสี่ เมตรนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เหลือวันนี้เข้าเก็บงานอีกนะคะ ทุกคน ด้านข้างของบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มนะคะ ทุกคน จะเป็นพืชผักสวนครัวทั้งหมดเลยนะคะ คือฝั่ง ฝั่งนี้นะคะ ทุกคน ก็มีเกือบครบแล้วนะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดหอม ขึ้นช่าย พริก ผักบุ้ง สารพัดผักสวนครัวนะคะ ฝั่งนี้ปลูกอย่างละนิดละหน่อยนะคะ ทุกคน พอได้เก็บกินแล้วก็แบ่งปันนะคะ ไม่ได้ขาย ไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ตรงเสา ยู เอฟ โอ ของเรานะคะ ทุกคน ที่เป็นสมาชิกใหม่ก็คือต้นกันเกลาต้นนี้ที่ได้มาจากมหาวิทยาลัยนครพนมงานเกษตรที่ผ่านมานะคะ ทุกคน เอามาตั้งสวนกระแสให้กับน้องๆผักแถวนี้นะคะ เอาไว้รับลมรับกลิ่นหอมๆของกันเกลาที่จะพัดไปตรงชานพักที่เราทำหลังคาขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคน ค่อยๆเติมค่อยๆเสริมกันไปค่ะ อ่า นี่แหละค่ะ ซุ้มสีแดงที่แม่ย่าให้มานะคะ ทุกคน มันมาแต่ซุ้มนะคะ ตอนแรกเราก็มาต่อเติมหลังคาเสร็จแล้วนะคะ ช่างก็เทตอหม้อให้เรียบร้อยนะคะ ทุกคน เหลือเทพื้นแล้วก็ติดหน้าต่างแล้วก็ประตูก็เป็นอันสำเร็จนะคะ ทุกคน และนี่ก็คือต้นไม้นะคะ ที่เราได้มาจากงานเกษตรนครพนมอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ทุกคน ยังไม่มีเวลาที่จะลงปลูกเลยนะคะ ทุกคน ก็ปล่อยให้น้องพักผ่อนหย่อนใจอยู่แถวๆนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน บ้านสวนของเราฝั่งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้นะคะ ทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็มีโครงการที่จะลงมะพร้าวแถวๆข้างๆด้านข้างนี่แหละค่ะทุกคน ส่วนมุมนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นมุมนั่งชิลอีกมุมนะคะ ที่จะร่มทั้งวันเลยนะคะ ทุกคน มีเกือบทุกจุดเลยนะคะ บ้านสวนของเรามุมนั่งชิลนะคะ พอต่อเติมหลังคาด้านข้างแล้วนะคะ ทุกคน โอ้โห ดูบ้านสวนเล็กๆของเรานี่แบบใหญ่โตขึ้นเยอะเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เนาะเขาว่าเฮ็ดเฮือนกับบ่จักแล้วจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ อยากทำโน่นอยากทำนี่อยากเติมโน่นเติมนี่นะคะ ทุกคน เออไผก็น่าสิเป็นคือกันนั่นนะคะเนาะ ตอนนี้ต้นไม้ดอกไม้นะคะ ทุกคนก็เขียวแข่งกันกับหญ้าเลยนะคะ ทุกคน เจ๊ปิ๋มก็ต้องหาเวลาแล้วค่ะ มากำจัดต้นหญ้าต้นวัชพืชนะคะทุกไฟสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ที่ช่างกิจติดให้นะคะ ทุกคนตั้งแต่ติดมานี่ยังไม่โดนแดดเลยนะคะ เราเลยไม่รู้ว่าองศาของไฟนี่จะสาดส่องมองเห็นหรือเปล่านะคะ ตรงชานพักชมดาวเรานะคะ ทุกคนต้องรอแดดมาถึงจะรู้นะคะว่าส่องตรงไหมนะคะ ระหว่างรอช่างกิจเคลียร์ของเก็บของที่โดนฝนนะคะ ทุกคนเจ๊ปิ๋มก็ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศรอบๆบ้านสวนให้ดูก่อนนะคะ ทุกคนอดบ่ได้ก็สิขอถอนหญ้ารอนี่เด้อช่างกิจเด้อต้องกลับไปอั่นขายของเด้นี่แค่หอมปากหอมคอก่อนนะคะ
ทำ
ทุกคนเดี๋ยวมีเวลาค่อยมาจัดเต็มนะคะ ถอนวัชพืชออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคนลิ้นจี่มะม่วงที่สวนนะคะ ก่อนที่จะเจอลมเจอฝนก็คือติดดอกติดผลมากเลยนะคะ ทุกคนแต่พอโดนฝนโดนลมแล้วก็คือร่วงหล่นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ ถ้าติดคู่หน่วยก็กินบ่ไหวคือกันแหละเนาะค่ะเนาะส่วนแตงโมของเรานะคะ ทุกคนโตวันโตคืนนะคะ ขอบอกส่วนจะโตให้กินจนสุกนี่ก็ต้องรอลุ้นอีกต่อไปนะคะ ทุกคนเพราะเราก็ไม่เคยปลูกแตงโมนะคะ ในส่วนที่บ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มต่อเติมใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเสร็จแล้วเจ๊ปิ๋มจะเอามาอัปเดตให้ชมนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
ขอบ